กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันพฤหัสที่ 22 กรกฎาคม 2564 จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยคุณ 13,655 คน ก็ทะลุถุงถือว่าเป็น new high อีกเหมือนเดิม ส่วนผู้ติดเชื้อในเรือนจำเนี่ย 545 คน เรามาดูจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่คุณ 13,110 คน เรามาดูจำนวนผู้เสียชีวิตกันคุณ 87 ท่าน ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับเมื่อวานเนี่ยคุณสนธิยาเนี่ยได้ไปยื่นร้องนะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยขอให้ตรวจสอบเหล่าดาราหน่อยที่ไปคอเอาเนี่ยมีใครบ้างมีคุณเอกชัยศรีวิชัยมีคุณมดดำคชาภาคุณชูเกียรติเอี่ยมสุขหรือนุ้ยเชิญยิ้มแล้วก็คุณตั๊กสิริพรคุณคิงก่อนบ่ายคุณณภัทรชุ่มจิตรีแล้วก็ดาราหนุ่มคุณเพชรกรุณพลและก็อีกคนหนึ่งคือน้องมิลลี่น้องมิลลี่ในวันนี้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแต่สิ่งที่ผมจะถามเนี่ยจริงๆถนัดแต่ตรวจสอบประชาชนใช่ไหมตรวจสอบรัฐบาลบ้างได้ไหมแต่ถ้าไม่ตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวประชาชนเนี่ยเขาจะทนไม่ไหวแล้วเขาร่วมกันคอเอาออกมา รวมตัวกันตรวจสอบรัฐบาลจะอยู่กันไม่ได้นะจะบอกให้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยกลับหลังหันแล้วก็หันไปตรวจสอบพวกตัวเองด้วยออกไปบอกพวกตัวเองออกไปบอกฝั่งฝากฝั่งตัวเองว่าเฮ้ยทำงานให้มันเร็วๆหน่อย วัคซีนเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ถ้ามันยังไม่ได้ก็พูดความจริงกับประชาชนไปและถ้าตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้มีอะไรที่พอทำให้เขาได้บ้าง อย่างเช่นเรื่องจุดตรวจ antigen test ตรวจมาแล้วเนี่ยคุณต้องมีผลรับรองให้เขาหน่อย ไม่ใช่ตรวจมาแล้วไม่มีผลรับรองแล้วตรวจไปทำไมอ่ะตรวจไปเบิกประกันก็ไม่ได้เบิกยาก็ไม่ได้หาเตียงก็ไม่ได้แล้วกูจะตรวจไปทำอะไรตรวจ PCR ไม่ใช่ตรวจ antigen เสร็จแล้วคุณจะไปหาที่ตรวจ PCR ได้เลยนะไม่ได้คุณจะต้องไปหาที่ลงทะเบียนไปจองคิวนู่นนี่นั่นสัพเพเหระ แล้วมันเพื่ออะไรอ่ะไม่ใช่ให้เขาไปลงทะเบียนแย่งกันโอ้โหตรวจวันละหมื่นคนต่อวันแล้วถามว่าบ้านเรามีประชากรกี่ล้านคนมันจะเพียงพอไหมแบบนี้มันก็เป็นงูกินหางวนลูปไปเรื่อยๆคุณหาจำนวนผู้ติดเชื้อที่มันลดลงไม่ได้หรอกมันมีแต่จะบานขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดใหม่ทำใหม่ช่วยกันไม่ใช่หันมาเนี่ยคนที่เขาชี้แนะคนที่เขาบอกทางสว่างให้คุณว่าเนี่ยคุณทำงานช้าไปนะเราต้องการให้มันเร็วกว่านี้คุณกลับไปกัดเขาไปเอาเรื่องเขาแต่ในขณะเดียวกันคนที่ทำงานผิดพลาดหรือเชื่องช้าหรือที่มันทำระบบล้มเหลวเนี่ยคุณกลับไม่ไปเอาเรื่องเขาผมถามจริงๆลืมไปหรือเปล่า ว่าเราเกิดเป็นมนุษย์รักพวกรักพ้องอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ก็อย่าลืมความเป็นมนุษย์ขอบคุณครับ